ระบบสังหารเทพ
ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปราชญ์กระบี่บุกสำนักบรรจบฟ้าหนึ่ง วันนี้ท้องนภาเป็นสีหม่น ฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจนัก มันส่งเสียงฟ้าผ่าร้องคะนองลั่น ดังก้องทั่วท้องนภา ราวกับมันรู้ว่า วันนี้โลกหล้าดินแดนนี้จะถูกโลหิตย้อมจนแดงฉานไปทั่วพื้นแผ่นดินนี้ วันนี้เหนือสำนักบรรจบฟ้า บุรุษชุดขาว ใบหน้างามสง่า มันมาพร้อมด้วยบริวารที่น่ายำเกรงทั้งสิบสองแห่งมัน ปราชญ์กระบี่บุรุษเพียงคนเดียวแห่งสุดยอดจอมราชันที่เป็นที่รู้กันว่าเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดณโลกแห่งนี้ ตอนนี้มันกำลังลอยตัวยืนนิ่งไม่ไหวติง มันจดจ้องมองพื้นด้านล่างที่ตอนนี้คือสำนักบรรจบฟ้าด้วยสายตาอันเย้ยหยัน ร่างกายแห่งมันดูสง่างามแต่จิตใจหาใช่ และด้วยทูตกระบี่ทั้งสิบสองที่ตอนนี้พร้อมใจสำแดงจิตคุกคามและฐานพลังขั้นสูงสุดแห่งเจ้ายุทธภพ แผ่ขยายปราณพลังไปปกคลุมทั่วสำนักบรรจบฟ้าทำให้เหล่าผู้คนและศิษย์น้อยใหญ่ที่พบเห็นต่างใจสั่นสะท้าน ภาพการปรากฏตัวของปราชญ์กระบี่ช่างตระการตาและน่ายำเกรงต่อผู้คนนัก หากแต่ถ้าเฉียวเฟิงอยู่ณที่ตรงนี้ด้วย ตัวมันย่อมสังเกตเห็นรอยบากสีแดงจางๆกลางหน้าผากของมัน สิ่งนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่าปราชญ์กระบี่ผู้นี้สำเร็จแล้วซึ่งวิชาเนตรมารอันต่ำทราม ที่เคล็ดวิชานี้ได้ใช้ชีวิตทารกนับหมื่นและผู้คนอีกนับแสนสังเวยเพื่อเบิกเนตรมารนี้ ตอนนี้ปราชญ์กระบี่สำเร็จแล้ว วันนี้มันจึงมาที่นี่อย่างรีบร้อนสินะ ปัง เสียงฟ้าผ่าดังอีกคราว หากแต่ครั้งนี้มันดังก้องกว่าครั้งคราวไหนๆ หากแต่ปราชญ์กระบี่และทูตกระบี่ของมันทั้งสิบสองก็หาได้หวั่นไหวไม่ อัศนีสามัญของโลกใบนี้ไม่อาจจะทำอันตรายมันได้ไม่ และในไม่ช้าเหล่าศิษย์อาจารย์ชาวสำนักบรรจบฟ้าที่เฝ้ามองการมาของปราชญ์กระบี่อยู่นาน อยู่ดีๆ พวกเขาก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของท้องนภา เหมือนกับว่าอยู่ๆหมู่เมฆาก็มีการสั่นไหว หากแต่ไม่ช้าภาพที่ปรากฏกลับเป็นเรือท่องนภาเจนศึกจำนวนมากกำลังเคลื่อนตัวแหวกเหล่าเมฆาลงมา และในไม่ช้าก็มีหนึ่งในผู้อาวุโสของสำนักบรรจบฟ้าลอยตัวออกจากเรือท่องนภาเจนศึกลำหนึ่ง อาวุโสผู้นี้มันทำตัวนอบน้อมต่อปราชญ์กระบี่ยิ่ง ไม่ช้ามันก็เริ่มกล่าววาจาเดรัจฉานที่มันเก็บกลั้นมานานปี วันนี้ช่างเป็นวันมงคล วันมงคลจริงๆนะขอรับนายน้อย เสียงของมันแฝงไว้ด้วยพลังปราณขีดขั้นสูงสุดของชาวยุทธ นี่คือฐานพลังระดับเจ้ายุทธภพขั้นที่เก้า ปราชญ์กระบี่เหลือบสายตาไปที่กวนเชาเย่คราวหนึ่ง กวนเชาเย่ราวกับรู้ตัว มันรีบทำหน้าที่ของตัวเอง แผ่เสียงดังราวกับจะให้ทุกผู้ทุกคนรู้ว่ามันต้องการกล่าววาจาอะไร คลื่นเสียงนี้ดังชัดไปได้ไกลกว่าหนึ่งร้อยลี้ วันนี้วันมงคล ปราชญ์กระบี่ผู้สูงศักดิ์ได้มาด้วยตัวเอง เพื่อหวังสู่ขอศิษย์สตรีของสำนักบรรจบฟ้าของพวกเรา ข้ากวนเชาเย่ ในฐานะผู้อาวุโสแห่งสำนักบรรจบฟ้า ต้องขออภัยที่ต้องมาต้อนรับท่านปราชญ์กระบี่ผู้เรืองนามล่าช้า กล่าวคำนี้จบมันก็โค้งคำนับตัว ราวกับว่าตัวเองเป็นมุสิกตัวหนึ่ง ปราชญ์กระบี่ได้ยินเช่นนี้ก็ยิ้มรับ การพูดโต้ตอบนี้ย่อมเป็นแผนการที่เตรียมมา ไม่เป็นไรท่านผู้อาวุโสกวน หากแต่ข้าปราชญ์กระบี่ก็หาใช่คนมากพิธีอะไร การมาของข้าครั้งนี้มีเพียงแต่ความปรารถนาดีต่อสำนักบรรจบฟ้า สินสอดของข้าก็ได้นำมามอบให้ทางสำนักบรรจบฟ้านานแล้ว ตัวข้าก็มาถึงที่นี่ด้วยตัวเองแล้ว ข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้จะเป็นวันมงคลและมาทวงเจ้าสาวของข้าก็เท่านั้น ปราชญ์กระบี่กล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่เสียงนี้ก็ถูกส่งถึงผู้คนในสำนักบรรจบฟ้าทุกคน หากมองลึกเข้าไปในดวงตาของมัน ถ้อยคำทั้งหมดก็เป็นเพียงวาจาเลื่อนลอยเท่านั้น ไม่นานเจ้าสำนักบรรจบฟ้า ถูซงเหยียนก็ปรากฏตัว โดยมีสวีเป่าและผู้อาวุโสอีกสี่คนติดตามอยู่ด้านหลัง นอกจากนั้นในไม่ช้า อาวุโสสี่คนของสำนักบรรจบฟ้า ก็ลอยตัวลงมาจากเรือท่องนภาการศึกอย่างช้าๆ หากแต่แม้พวกมันจะเป็นคนของสำนักบรรจบฟ้า หากแต่ตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าหัวใจของพวกมันจะแปรเปลี่ยนเสียแล้ว ข้าอาวุโสหอสวรรค์คารวะท่านประมุข ข้าอาวุโสหอตะวันคารวะท่านประมุข ข้าอาวุโสหอวารีคารวะท่านประมุข ข้าอาวุโสหอสายลมคารวะท่านประมุข ถูซงเหยียนเห็นดังนั้นก็มีสีหน้านิ่งเฉย มันย่อมรู้ความหมายของการปรากฏตัวของอาวุโสทั้งสี่ของสำนักบรรจบฟ้าดีว่าเรื่องราวนี้เป็นเช่นไร ในช่วงยามยากเช่นนี้ การแยกแยะยอดคนและเหล่าเดรัจฉานออกจากกันย่อมง่าย หลายปีแล้วที่ข้าได้เฝ้าอบรมสั่งสอนพวกเจ้าด้วยตัวเอง มาวันนี้สายลมไม่เป็นใจ พืชพันธุ์ที่ข้าได้ปลูกไว้ล้วนเป็นของผู้อื่นไปเสียแล้วสินะ ผู้อาวุโสหอสวรรค์ได้ยินเช่นนี้ ก็รีบพูดแทรกถูซงเหยียนในทันที มันไม่ใช่เช่นนั้นท่านประมุข หากแต่พวกเราต้องทำเพื่อสำนัก หากวันนั้นท่านไม่ดื้อรั้น พวกเรามีหรือจะทำเช่นนี้ แต่ทุกสิ่งย่อมมีทางออก เพียงแค่ท่านยอมมอบศิษย์สตรีบุตรแห่งอาวุโสสวีชางออกมา พวกเราก็ไม่ต้องทำเช่นนี้ ปากเหม็น มีอายุกันมาก็นานปี เสียทีที่ข้าเคยนับถือ ฟ้ารู้ดินรู้ ข้ากับศิษย์พี่สวีชางตลอดสองเดือนที่ผ่านมา ออกไปสืบหาความจริงของสำนักยอดกระบี่ จนรู้ว่ามันต่ำช้ายิ่งกว่าเดรัจฉาน ฆ่าคนล้างตระกูลยังไม่พอ ยังทำตัวต่ำทรามยิ่งกว่ามารปีศาจ ลักพาตัวสตรีมีครรภ์ใกล้คลอดหวังได้ตัวทารกน้อยไม่รู้เดียงสา เพื่อดูดซับธาตุแรกกำเนิดอันบริสุทธิ์ในตัวเด็ก เพื่อปลุกเนตรมารอันชั่วร้ายที่สุดในแผ่นดิน หากแต่พวกเจ้าเมื่อได้รู้สิ่งนี้จากสารของข้า แต่พวกเจ้ายัง สวีเป่ามือสั่นชี้หน้าอาวุโสทั้งสี่ และด้วยคำพูดของสวีเป่านี้ก็สร้างความตกตะลึงให้แก่ศิษย์น้อยใหญ่ในสำนักบรรจบฟ้าที่ได้ยินเป็นอย่างยิ่ง นั่นเพราะนี่เป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในหลายๆอาณาจักรทั่วดินแดน และณวันนี้ก็ยังไม่มีผู้ใดหาตัวผู้ลงมือได้ และหากเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง นี่ไม่ใช่ข่าวที่จะสั่นสะเทือนไปทั่วแผ่นดินนี้เลยหรือ หากแต่เหล่าศิษย์น้อยใหญ่หารู้ไม่ ในหมู่ระดับสูงนั้น ต่างล้วนรู้ความจริงกันหมดแล้ว หากแต่ก็มีใครหาได้กล้าทำอะไรไม่ ได้แต่แอบด่าว่าปราชญ์กระบี่ในใจเท่านั้นที่ทำอะไรไม่มิดชิด สุดท้ายสี่ตระกูลใหญ่และสี่สำนักยิ่งใหญ่ก็ต่างกันช่วยแก้ข่าวเสียหายของปราชญ์กระบี่ สุดท้ายก็อ้างว่ามีมารกลุ่มใหม่ปรากฏในแผ่นดิน ที่พวกมันทำเช่นนี้ก็ไม่ใช่อะไร ในการปกครองใต้หล้า สิ่งแรกสุดที่จำเป็นต้องมี นั่นคือการกล่าวอ้างความชอบธรรม แสวงหาความถูกต้องเพื่อครองใจคน แม้ปราชญ์กระบี่จะชั่วช้า หากแต่พวกมันก็นับว่าเป็นพวกเดียวกัน จะไม่ปกป้องก็ไม่ได้
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ